ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งฉันไปเจอเส้นทางลับหลังห้องสมุดมหาวิทยาลัย คืนนั้นฉันทำงานดึก ฉันเป็นบรรณารักษ์ ฉันจัดหนังสือเสร็จก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว ตอนกำลังจะกลับบ้าน ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบมาจากทางด้านหลังสุดของห้องสมุด ฉันเดินตามเสียงนั้นไป มันดังมาจากชั้นหนังสือที่เก่าแก่ที่สุด ฉันเอื้อมมือไปแตะหนังสือเล่มหนึ่ง และทันใดนั้นเอง ชั้นหนังสือก็เลื่อนออก เผยให้เห็นทางเดินแคบๆ ใจฉันเต้นแรง ฉันกลัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันมากกว่า ฉันตัดสินใจเดินเข้าไปในทางเดินนั้น มันมืดและเย็นยะเยือก ฉันเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงห้องเล็กๆ ห้องหนึ่ง ในห้องนั้นมีโต๊ะเก่าๆ ตัวหนึ่ง บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเปิดอยู่ ฉันหยิบมันขึ้นมาอ่าน อย่าเปิดประตู ข้อความถูกเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทา ฉันขนลุกซู่ ฉันรีบวางสมุดบันทึกลงและหันหลังกลับ ทันใดนั้น ฉันก็เห็นเงาตะคุ่มๆ ยืนอยู่ตรงทางเข้าห้อง ฉันกรีดร้องสุดเสียงและวิ่งหนีออกมาจากทางเดินนั้น ฉันวิ่งออกมาจากห้องสมุดและไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย ฉันยังคงได้ยินเสียงกระซิบนั้นอยู่ในหูเสมอ มันเตือนฉันว่า บางครั้ง ความลับก็ควรถูกปล่อยให้เป็นความลับ